ปัญหายาเสพติดในปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและเป็นปัญหาหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย รัฐบาลจึงได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และนำไปใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานของทุกหน่วยงาน จังหวัดปัตตานีนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณ ได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นวาระจังหวัดปัตตานี กำหนดแนวทางการดำเนินงานพลังชาวปัตตานีต้านภัยยาเสพติด ออแรปาตานี โตเซดาดะ ไม่ลองไม่เสพไม่ค้า เพิ่มมาตรการเชิงรุกในการดำเนินการด้านการป้องกันปราบปรามและการบำบัดรักษาอย่างจริงจัง ควบคู่ไปกับการสร้างกระแสรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงโทษภัยของยาเสพติดชี้ให้เห็นว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาของชาวปัตตานีทุกคน ที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนการดำเนินงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ให้ทุกภาคส่วนทุกระดับติดป้ายรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และจัดทำเพลงรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ชื่อเพลงปัตตานีสีขาวจำนวน ห้า เวอร์ชัน ร้องโดยผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ นักเรียนนิสิตนักศึกษา ร้องทำนองอาณาเซต ทำนองลิเกฮูลู และทำนองเพื่อชีวิต โดยอาจารย์สุริยะตะวันฉาย ทูตสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แต่งเนื้อเพลงและทำนองเพลงให้
อาจารย์มาทำเสียงเพลงเพื่อในการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องเดี๋ยวนี้ยาเสพติดเยอะเหลือเกิน
อาค่ะ อืม
ก็เลยได้เข้ามามีส่วนร่วมมาบทบาทจึงได้เอาบทเพลงนี้เป็นการสอน
ค่ะ อืม
ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าควรจะต้องห่างไกลอะไรมั่งเพราะมันเป็นมูลเหตุที่ทำให้เด็กเข้าไปสู่ขบวนการที่เขาเรียกว่าจิบน้ำชาดูนกเขาเผาโรงเรียนเวียนยิงครูภูระเบิดเกิดเหตุการณ์หว่านยาเสพติดคิดยากแผ่นดินกินใบกระท่อมเห็นไหม
อา ค่ะ
มันอยู่ในวลีนั้นทั้งหมดดังนั้นจึงผมคิดว่าท่านผู้ว่า
อืม
วีรพงษ์นะแก้วสุวรรณเนี่ยท่านมองเห็นมองขาดโดยใช้สื่อเสียงเพลงดังนั้นอาจารย์ก็ยินดีเพราะในฐานะที่ทำงานเรื่องสันติภาพ
ค่ะ อืม
เพลงปัตตานีสีขาวทั้ง ห้า เวอร์ชันได้จัดทำเป็นแผ่นซีดี แจกจ่ายไปยังภาคส่วนต่างๆ ได้ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ซึ่งจังหวัดปัตตานีกำหนดประกาศแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา
มีการ ปล่อยแถวนะครับกองกำลังทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับออกตรวจพื้นที่ในเขตของปัตตานีนะครับทั้งเรื่องของ เรื่องของดูแลเรื่องของการจัดระเบียบสังคมเรื่องของยาเสพติดเรื่องของความไม่สงบเรียบร้อยต่างๆนะครับออกบูรณาการกันทุกๆฝ่ายนะครับ ครับเพื่อเพื่อสร้างความมั่นใจและก็คืนความสุขให้กับพี่น้องในปัตตานีนะครับ
การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ต้องอาศัยพลังความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนทุกภาคส่วน ถือเป็นอาวุธสำคัญที่จะทำให้จังหวัดปัตตานี ปลอดภัยไร้ยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน ธวัชชัย วรรณโรจน์ถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี เอ็น บี ที สงขลา รายงาน